พูดออกนอกพูด
กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวหรือว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งไทย พี่น้องทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวคำอุทุพรคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บ่าวคำก็ <coughs> ได้มาอยู่คิวรถตลาดเซโน บรรยากาศก็สิครึ้มๆแหน่มืดมาแล้วทางนั้นคิวรถตลาดเซโน ก็ได้มากับบ่จิตเพิ่นเนาะแล้วก็บ่ต้า ไปพ่อแม่พี่น้องก็ไปทักทายสบายดี กับบ่จิตบ่ต้าเพิ่นเนาะไปโดย
โดยโดยพี่น้องอ่ะพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีพี่น้อง
เอ้า
<laughs>
สบายดีเด้อ
โดยโดยโดย
ได้ยินอยู่บ่เนาะเฮาอยู่ไกลสิโอเค
จ้าจ้า อยู่ไกลเนาะ
ได้ยินอยู่วะ
อื มนี่
เป็นไดบ่ครับมื้อนี้เหรออยู่อยู่คือจับกล้องมาหาใช่อีกแล้วเนาะ
ฮะ <laughs>
โดยเนาะ
กำลังนั่งเหงานอนอยู่พี่น้อง
นั่งเอานอนบ่
แม่น
ก็คือว่าแหละพี่น้องมื้อนี้ก็มานำกันคือเก่าเนาะมื้อนี้ก็พอดีว่าอ่ามาถามว่าแสนเพิ่นพี่น้อง
โดย
แม่น
แม่นแม่นแม่น
อ่าตอนนี้ก็มืดฟ้ามืดฝนเนาะบ่ตะ
ก็เลยมาซนอยู่คิวรถพ่อแม่พี่น้อง
แม่น
อยู่คิวรถซิโน่แหละเนาะตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แม่นแม่น
ก็เป็นจั่งใดเด้เนาะบรรยากาศทางอ่าบ้านพี่เรือนน้องเราเนาะฝนตกอยู่บ่ทางนั้นทางนี้นี่ห้วยตกแรงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย ครึ้มเลยเนาะ
อ่าเริ่มเริ่มช่วงช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนแล้วนะ
อีกอย่างเนาะพ่อพี่น้องมันก็เป็นแบบมื้ออื่นนี่ใส่บาตรเลยพี่น้องเอ้ยเป็นมื้อวันศีลแม่นบ่มื้อนี้
แม่น
แม่นแม่น
อ่าเออ
วันพระวันศีลเนาะก็เลยอยาก
มันพาวันศีล
ฝนตกจั่งซี้แหละเนาะจั่งใดบ่ครับมื้อนี้มีจุดประสงค์หยังแล้วนี่เหรอ
ฮะ
ก็
ฮะ
เนาะ
พาพ่อแม่พี่น้องบ่
แม่นแม่น
พาพ่อแม่พี่
พาพ่อแม่
ว่าพ่อแม่พี่น้อง
น้องเฮ็ดแบบใดมื้อนี้เหรอ
มาทักทายสบายดีกันอยู่บ่
แม่นแม่น
บ่โอ้มาโอ้มาลมกันนี่ว่าซั่น
แม่นแล้ว
มาร่วมกัน
เออเนาะ
ก็คืออ่าออกมาข้างนอกคือเก่าแม่นบ่ครับบัดนี้เนาะ
แม่น โดยโดย
ออกมานำกันคือเก่าพี่น้อง
จ้า
โดย
ก็เป็นจั่งใดบ่ครับเดี๋ยวนี้ผู้ติดตามเนาะอ่ามีพ่อแม่พี่น้องเพิ่นอ่าเข้ามาติดตามจักคนแล้วเดี๋ยวนี้
ผู้ติดตามบ่
โอ้
หกร้อยแหละประมาณหกร้อย
ประมาณหกร้อยคน
อ๋อ
หกร้อย
บ่
ไวอยู่เดะซั้นเนาะ
โดย ไวบ่
ไวอยู่พี่น้องเอ้ย
ไวเนาะไวกว่าช่วงบ่าวต้าเฮ็ดเนาะ
โอ
โดยโดย
บ่าวบ่าวคำเฮ็ดยังบ่ฮอดฮอดอ่า
้ ยัง
สิบมื้อซ้ำจัก
ยังโอ้ยเอ้ย
ยังบ่ฮอดยังบ่ฮอดสิบมื้อใช่บ่ครับ
ยังบ่ฮอดบ่ฮอด
ยังบ่ฮอดเนาะ
ยังบ่ฮอดขวบซ้ำจักเนาะ
โดย
กำลังเปลี่ยนมุมแล้วพี่น้องเอ้ย
โดย โดยเป็นกล้องเป็นมุมพี่น้องก็คืออ่าผู้ติดตามทางทางบ่าวต้าอ่าประมาณจักคนบ่เอ่อจึงแบบว่าอ่าผ่านกฎ
จ้า
YouTube เนาะบ่าวต้า
โอ้ผู้ติดตามน่ะพันคนเนาะ
พันคน
แม่นถ้าว่าแบบอ่าผ่านแน่ๆเลยอีหลีน่ะ อ่าประมาณ สองพันสี่ร้อย พ่อแม่พี่น้อง
บ่คำคืออยู่ไกลแท้
สองพันสี่ร้อย ฮะ
อ่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจะได้ยินเสียงอยู่บ่เนาะโทรศัพท์บ่คำแฮ่งอัน
ไกลบ่เอ้า
แม่น
น่ะ
<laughs>
บ่ได้บ่ได้ค่อยยินเสียง
โอเค
เพราะอะไร
พี่น้องเอ้ย
โอเค
ก็เครื่องค่าเลยเพราะว่ามันมันมันช้านำชั่วโมงรับชมเนาะ
เอ่
อ๋อ
อคือบ่ต้าเฮ็ด YouTube เนาะอ่าเห็นบ่ต้าเฮ็ด
แม่น
YouTube นี่จักเดือนประมาณจั่งผ่านกฎบ่ได้
หนึ่งเดือนเนาะประมาณหนึ่งเดือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเจ้าๆ
ประมาณหนึ่งเดือนพ่อแม่พี่น้อง
ผู้ติดตามเท่าใดก็บ่ต้าบอกพ่อแม่พี่น้องเพิ่นแหน่เนาะ
อ่า สองพันสี่ร้อย เนาะถ้าบ่ต้าจำบ่ผิดพ่อแม่พี่น้องประมาณนี้แหละเนาะ
สองพันสี่ร้อย
โอ
อ่าประมาณ
้
สองพันสี่ร้อย คนพ่อแม่พี่น้อง
เออ
บ่มีแบบว่าผ่านกฎหั้นนะผ่านกฎของ
ฮะ โอ้
YouTube น่ะมีอ่า
โอ้ผ่านกฎของ YouTube มันบ่ก็คืออ่า
แม่นๆแม่น
หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพัน คนผู้ติดตามเนาะแล้วก็ สี่พัน อ่าชั่วโมงรับชมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
อา
เออ
แต่สำหรับของบ่ต้าน่ะ
ก็
สองพันสี่ร้อย เนาะประมาณนี้แหละจังชั่วโมงจังผ่านน่ะนะเพราะว่ามัน
โอ
อ่า
ช้านำชั่วโมงเนาะ
้ โดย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 แต่ว่าเรื่องผู้ติดตามนี่ก็อ่าคนละคนละอย่างเนาะอ่า
อ่า แม่นคนละอย่างผู้ติดตามน่ะ พันหนึ่ง เด้เนาะมันก็เลยแบบ
อืม ผ่าน
อ่าๆ
อ่าไวแน่
ผ่านแต่ผู้ติดตามเนาะอ่า
ผ่านแต่ผู้ติดตาม
อ่าแต่ว่าชั่วโมงในการรับชมนี่ก็อยากอ่า
อยากเด็กโดนอยู่เนาะตอนนี้บ่าวคำได้เท่าไหร่แล้ว
อืม
อันชั่วโมงรับชม
แม่
ห้าร้อย
ห้าร้อยเด
โดย
ห้าร้อย ห้าร้อย้ชั่วโมงเนาะ
เนาะ
ห้าร้อยชั่วโมงแล้ว
ห้าร้อยชั่วโมง
ก็ยังยังหลายอยู่เดะนี่ก็ได้
ยังหลายเติบบ่
สี่ สามพันห้า พ่อแม่พี่น้อง
แสดงแสดงว่าบ่คำเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ผ่านกฎเดะนี่เนาะ
<laughs> แม่นๆ
แม่นพี่น้อง
แม่นยังบ่ทันได้ผ่านกฎ
ๆก็คือว่าสิพยายามต่อไปแหละ
โดยก็คือเว้าแหละเนาะ
แม่น
อา
อ่าเฮ็ด YouTube พ่อแม่พี่น้องมันก็บ่แม่นอันของง่ายๆปานใดใดเนาะเพื่อเพื่อสิเฮ็ดให้พ่อแม่พี่น้องเนาะสนใจอยากมาเบิ่งมาชมอยากมาติดตาม
<laughs> ของง่ายเนาะ
แม่น
เราซี้นะมันก็บ่แม่นเรื่องง่ายปานใดเนาะ
โดยโดยโดย
ก็
แม่น
อุปสรรคเนาะในการอ่าเฮ็ด YouTube สำหรับบ่าวต้าเนาะก็คืออ่าเงินพ่อแม่พี่น้องตอนนั้นเนาะเงินใส่น้ำมันรถออกไปหาอ่าคลิปแต่ละมื้อพ่อแม่พี่
อา
โอ้
น้อง
โดยๆบ่คำเด้ถ้ามี
แต่
ฮะ
บ่เงินเติมน้ำมันรถน่ะ
บ่มีแหละ
ไปนำงาน
<laughs>
<laughs> ก็อาศัยนำอ้ายแหละอัน
บ่จิตเพิ่นเนาะ
แม่นเพิ่นก็ไปนำบ่จิต
อาศัยนำบ่จิตเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้อง
ตามตาม
บ่จิตก็บ่มีคือกันเนาะแต่ก็แบบถูๆไถๆไปเนาะบ่ตา
โดยโดยโดย โดย
แม่น
แม่น
ก็คือเว้าแหละก็เฮ็ด YouTube มันก็มีหลายทางเลือกนะว่าเราสิเฮ็ดอ่าคอนเทนต์แบบใดนะ
แม่นๆ แม่น
คือบ่าวต้าในช่วงนั้นเนาะก็สิแบบว่าอ่าเปลืองน้ำมันแหน่ก็คืออ่าแบบเป็นสะพานบุญน่ะนะ
แม่น
แม่น
อ่าออกไปเนาะช่วงนั้นบัดยังบ่มีรายได้อิหยังจาก YouTube พอบ่ลึกจั่งซี้นะเดี๋ยวจนได้ขายข้าวพ่อพี่น้องเอ้ย
แม่นๆๆ
<laughs>
ได้ขายข้าวใส่
บ่จิตก็เกือบเนาะพี่น้องเนาะยังน้อยเดียวแต่ก็คือว่าเนี่ยเนาะพี่น้องอะก็มีทางอ่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะอ่าเพิ่นคิดเห็น
อ่า แม่นๆ
อ่าเพิ่นก็ได้ฝากเงินเป็นค่าน้ำมกน้ำมันมาอ่าใช้นำแหน่เนาะเงินตัวเองนำแหน่
อ่า โดย
<laughs> ก็เลยแบบแม่น
คือว่าแหละมันถ้าด้วยเงินตัวเองนี่ก็โอ้เกือบบ่รอดได้ตอนนั้นเนาะ <laughs> ก็จักสิเฮ็ดจั่งใดนะก็แต่ช่วงนี้ก็ถามว่าอ่ามีบ่ก็ก็ดีขึ้นหน่อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็
เออ เออ
ไป
ถือว่าเราก็มีรายได้จาก YouTube แล้วจั่งซี้นะ
อาๆ
แม่นๆๆๆ
เราเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังลงไปก็อ่ามีโฆษณาเข้าในคลิปเราเนาะ
แม่น
อ่ามีพ่อแม่พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้ซี้นะ
แม่นว่าสิเว้าอยู่เนาะอ่า
เออ
แต่ต้นจนจบมันก็อ่าได้หลายแหน่พ่อแม่พี่น้อง
คันว่าเพิ่นอ่าบ่เบิ่งโฆษณาให้ก็คือสิบ่ได้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือสิแนวนี้ซะเนาะบ่ต้าอ่าทางบ่คำเพิ่นก็มีแต่ว่าพยายามเนาะ
อา โดยโดย
อ่าบุกบืนไปก็คืออ่าพยายาม ทำคลิปเนาะแล้วก็ให้กับพ่อแม่พี่น้องเพิ่นติดตามรับชม
โดย
โดย
อ่าให้อ่าผู้ติดตามเนาะอ่าอ่าผ่าน หนึ่งพัน คนเนาะอ่า
โดย
พันคนแล้วก็สี่พันชั่วโมง
สี่พันชั่วโมงก็คือ
อ่า
จะผ่านคนเนาะ
แม่นนะคือเว้าหั้นแหละอ่ามันก็บ่แน่นอนอ่าทุกคน
จะผ่านกฎของ YouTube เนาะ
โดย
ไปหั้นนะบางคนก็อาจสิไวเนาะสำหรับบ่าวต้านี่ผู้ติดตามนี่ไวเนาะตอนนั้นนะแต่ชั่วโมงนี่อ่าช้าแน่เพราะว่า
ทราบบ่
บ่จิก
มันมันสี่พันเด้หั้นนะ
บ่จิกก็ช้าเนาะ
ช้าบ่อ่าบ่บ่จิตได้จะจักจักเดือนจังผ่าน
ช้า เดือนหนึ่งเนาะ
เดือนหนึ่งผ่านเบิดหลายเติบอยู่นะช่วงนั้น
เบิดหลายเติบเนาะเกือบเกือบได้ขายข้าวขายน้ำบ่แม่นเนาะ
ขายเลยเนาะบ่ต้า
<laughs> ได้ขายบ่บ่ต้าได้ขายบ่
ขาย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 
สองสอบพี่น้อง้
โอ
แล้วก็อ่าเป็นอ่าผู้ใหญ่ใจดีเองเนาะ
เออ
อ่าสองกระสอบพ่อแม่พี่น้องอ่าอ่าแบบ
เออ
ก็
ว่าเราเห็นอ่าครอบครัวที่ว่าเพิ่นขาดแคลนอีหลี
ก็
อ
นะ
ให้เองเนาะตอน
าๆๆ
แม่นให้เอง
อยู่ในช่วงนั้นเราบัดยังบ่ทันได้มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเข้ามาถึงเนาะ
เออ
ก็อีกอย่างที่ว่าเราเฮ็ดไปเราก็เฮ็ดด้วยความใจมักก็
แม่น
อยากแนะนำบ่คำเพิ่นก็คือเรื่องที่ว่าเฮ็ดคอนเทนต์เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ถ้าว่าเรามักอ่าในอ่าแบบสิ่งใดหนึ่งหั้นนะแบบว่าเราถนัดในด้านใดเราต้องอ่าแบบหนักๆไปด้านนั้นหั้น
ๆโดยๆ โดย โดย
อืม
นะ
เนาะ
คือสายบุญนี่อ่าบ่คำก็มักบ่
มักแม่นๆ
อ๋อมักมักก็อ่าเฮ็ด
มักอยู่เนาะ
แม่นพยายามให้มันอ่าแม่นพยายามให้มันดีเนาะเฮ็ดออกให้มันดีที่สุดแหละเพราะว่าครั้งแรกของแต่ละคนน่ะนะมันก็อ่า
พยายามไปนั่นแหละ โดย
บ่ดีเป๊ะไปเบิดทุกสิ่งทุกอย่างดอกพ่อแม่พี่น้องแต่ขนาดบ่าวต้าบ่าวจิตเนาะก็ผู้ที่ว่าอ่าเฮ็ดมาหลายเดือนเติบแล้วก็โอ้เนาะก็ยังเว้าบ่ถูกอกบ่ถูกใจพ่อแม่พี่น้องเดะบางคนก็นะ
แม่น แม่นยังมีอยู่พี่น้อง
เออ
ตัวใดยังอ่า
เอ้ย <laughs>
เว้าบ่คักบ่แน่เนาะก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำ
แม่นๆ
โดย
เพราะว่าคนเราเนาะมันก็มีเว้าผิดแหน่เว้าถูกแหน่พ่อแม่พี่น้องบางสิ่งบางอย่างสิ่งที่ตัวเองคิดว่ามันถูกหั้นนะแต่
โดยๆ
มันก็อ่าผิดสำหรับคนอื่นเนาะ
แม่น
แม่นๆ
สำหรับเราว่าถูกบัดผู้หนึ่งว่าผิดผู้หนึ่งว่าผิดผู้หนึ่งว่าถูกพ่อแม่พี่น้อง
แม่นก็มีแต่ว่าให้ทางบ่คำเนาะอ่าพยายามเรื่องการอ่าคำเว้าคำจาเนาะ
โดย โดยโดย
อ่าแล้วก็หัดปากคันเว้า
เพราะว่าเราเฮ็ดคลิปออกไปเราเพื่อเฮ็ดอยากให้พ่อแม่พี่น้องหลายๆคนทั่วโลกเนาะได้เบิ่งได้ชม
โดย
แม่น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 
จั่งซี้นะ อ่าคือเว้าแหละเนาะทางบ่าวคำเพิ่นก็ยังบ่ได้เฮ็ด
<chuckles>
อ่ายังบ่ได้ฮอดเดือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่าได้ส่ำนี้ก็ถือว่าเก่ง
แม่นแล้ว
แม่นแม่น
แต่ก็ประเด็นอีกประเด็นที่สองเนาะก็คือการเป็นยูทูบเบอร์เนาะการไปหาคลิปเฮ็ดคลิปนี่ต้องอ่าต้องเข้าใจกันอะนะลูกกับเมียบ่หรือว่ามีผู้สาวบ่มีชู้มีแฟนบ่เราต้องอ่าบอกกันก่อนเนาะจั่งซั้นแล้วมันสิมีปัญหาเดะ
โดย โดย โดย
โดยโดย
เพราะว่าอ่าบาง
ต้องเข้าใจกันเบิดเนาะบ่ตาเนาะ
อา เพราะว่าเราเฮ็ดคลิปเราก็บ่รู้ว่ามันสิเจอสถานการณ์แบบใดมันบางทีถ้าเฮ็ดคลิปในสายตลกบ่เฮฮาบ่มันอ่าโอ้หลายๆรูปแบบอะนะมันอาจสิมีผู้สาวแหน่ผู้อ่าจั่งใดผู้เฒ่าคนแก่ผู้
โดยโดย อา
บ่ตาเว้าไปนี่คือแบบคือคนผ่านประสบการณ์มาแท้นี่เนาะบ่ตา
หลายคนพ่อแม่พี่น้อง อ่า เอาก็ก็ญ้อนที่ว่าอ่ามีประสบการณ์มาแล้วนะก็เลย
<laughs> แม่นแล้ว
อ๋อโดยๆๆอา
บอกอ่าบ่าวคำเนาะ
ๆโดยโดย
เว้าหยอกเว้าหัวพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่นเราก็คือบ่าวคำเพิ่นก็มีลูกมีเมียแล้วแม่นบ่
โดย
แม่นแหละ
หรือว่าอ่ายังบ่ทันบอก เอฟ ซี เพิ่นบ่
ยังบ่ทันบอกเนาะ
โอ้
แม่นๆๆ
แต่ก็
จ้าเว้าแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวคำเองเพิ่นก็ อ่าก็ยังบ่ได้แจ้งอ่าบอกเนาะให้กับพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดย
เอฟ ซี รู้ดอกว่า
<laughs>
อ่าแท้จริงบ่าวคำเพิ่นก็มีลูกมีเมียแล้วนะ
แม่นแล้ว
โอ้ย
แต่ก็ยังบ่ได้เฮ็ดคลิปยังบ่ได้อ่า
แม่นๆ
อ่ายังออกคลิปนำกันเนาะ
โดยโดยโดย
เพิ่นมีแผนแล้วล่ะนะ
เพิ่นก็ยังบ่ทันพร้อมเลยเนาะแต่ก็ทางบ่จิตก็เว้าอยู่พี่น้องเอ้ยช่วงที่ว่าบ่จิตเนาะอ่าไปให้ไปหน้านำพ่อพ่อตาแม่เนาะ
แม่น
แม่
ก็คือเอ่อเคยได้เว้าคิดอยู่ว่าทางอ่าอ้ายเอ้ยน้องก็ไปมีครอบมีครัวไปแล้วเนาะทางบ่
แม่น
เด้
จิตก็ได้บอกอยู่บ่ได้บอกแต่ไรมานั่นแหละ
โอเค
<laughs>
อ่าแต่ว่าทางบ่บ่คำเพิ่นเฮ็ดอ่า
เนาะ
YouTube เพิ่นก็ยังบ่ทันได้แจ้ง
บัดนี้ อ่า
เออ
เนาะ
โดยเนาะก็คือเว้าแหละก็เรื่องพ่อแม่พี่น้อง
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เอฟ ซี นะเพิ่นก็เข้าใจดอกแต่
แม่น
หลักๆก็คืออยากให้ครอบครัวเฮาเนาะเข้าใจนะ
แม่นแม่น
โดย
บางทีบัดเอ้าเห็นลูกเห็นผัวออกไปข้างนอกนะบัดช่วงเฮ็ดใหม่ๆนี่แน่นอนเลยเนาะอ่าทางผู้เฒ่าแม่เฒ่าหรือว่าลูกเมียเพิ่นก็อาจสิมีบ่เข้าใจแน่เพราะว่าเฮาบ่ได้มีรายได้อิหยังซี้นะ
<laughs> อ๋อ อ๋อ โดยโดยโดย
ยามเวียกยามงานอาจสิขัดสนแหน่ได้เนาะ
ก็
แม่นแม่น
อันนี้บ่าวต้าเว้าอ่า
ตามความเป็นจริงว่ะ
ตามความจริงเลยพ่อแม่พี่น้องแน่นอนแล้วแหละเนาะ
เออ
เอ้าก็มีแต่ว่าสู้ต่อไปนั่นแหละว่าคำเอ้ย
อ่า
โดยโดย
มีแต่ว่าอ่าคือเว้าเนาะพี่น้องเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนาะก็ต้องอ่าฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าเข้าไปเป็นกำลังใจเนาะให้กับบ่าวคำเพิ่นในเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าเพื่อให้กับบ่าวคำเพิ่นเนาะอ่ามีกำลังใจในการสู้อ่าเวียกสู้งานแน่เนาะ
โดย โดย โดย
กำลังใจเฮ็ดคลิปมาแหละ
โดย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 
โดย
เพราะว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะคนเฮาก็อ่าถ้าที่อ่ามันเฮ็ดเวียกอื่นงานอื่นมันก็อ่าบ่าวคำเพิ่นก็ลองมาหลายสิ่งหลายอย่างแล้ว
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โดยลงมาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
อ่าไทยก็เคยไปแล้วเนาะบ่าวคำ
เคยไปแล้ว
อ่าลาวก็เคยไปหามาแล้วพ่อแม่พี่น้องหลายเวียกหลายงานอยู่แต่ก็ทางบ่าวจิตก็เป็นอ้ายบัดนี้นะก็อาจจะอ่าลองมาเฮ็
เคยแม่น โดย
อยาก
ดคือบ่าวจิตเพิ่นลองเบิ่งดู
แม่นอยากแนะนำ
แม่น
อะนะ
เนาะแนะนำอ่า
แม่
แนะนำ
ทางน้องเพิ่นนี่แหละพี่น้องไปนำกันว่าคือสิแบบอ่า
นะครับ ถามว่า YouTube มันได้หลายบ่มันได้ดีบ่มันก็ขึ้นอยู่กับอ่าความสามารถของเราเนาะเฮ็
แม่นแล้ว
แม่นแม่นแม่น
ดคลิปอะนะ
อันนี้คือ
อ่า
อ่าเป็นหยังคือได้อ่าแนะนำน้องมามันได้ได้ดีขนาดนั้นบ่บ่แม่นพี่น้องเอ้ยก็คือแบบว่า
รายได้เสริมนะรายได้เสริมเพราะว่า
อ่า ได้ได้เสริมเนาะพี่น้อง
เราจะไปหาเงินหาคำมันก็อ่าจั่งใดช่วงนี้มันก็หนึ่งเวียกอ่าการงานเฮ็ดทางนั้นมันก็อยากน้อยแล้วบ่หรือจั่งใดนะคือได้ขึ้น
แม่นแล้ว
เอ่อ
มาบ่ครับ
แม่นแล้ว
เพราะว่าทางบ่าวคำเพิ่นลงไปเฮ็ดแล้วนะ
อีกอย่างบ่ต้าก็คือทางอ่าพ่อทางแม่นี่แหละเราก็แบบอ่าสิให้ทางบ่จิตเนาะอ่าแบบอ่า
<laughs>
ซัปพอร์ตผู้เดียวว่าซั่น่
แม นคือบ่ได้ก็ช่วยๆกันหั้นนะพี่
เออ
แม่นแล้วโดย
น้องเอ้ย
เนาะทุกสิ่งทุกอย่างก็พอแล้วก็มันก็จุนเจือในครอบครัวอยากให้มันทั่วไปถึงเนาะเอ้าทางใด
แม่นแม่น
แม่นแล้ว
ที่ว่าคิดว่ามันหาได้เงินก็เฮ็ดไปก่อน
โดย
เอออ่ะก็คือสิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวทางบ่จิตอ่ากับบ่ต้าก็คือสิได้ขอตัวอ่าเมื่อได้พี่น้องเอ้ย
โดย
นี่
ขอตัวไปเฮ็ดเวียกเด้อน้องมาตา
โอ้ยเนาะเป็นเวียกแล้ว
โดย
โอเค
หน่อยบ่าวเสียนเพิ่นสิฮ้ายได้เนาะพี่น้อง
เลยเลยเลย
ก็โอเคพ่อพี่น้องเนาะจั่งใดก็อ่าฝากเนาะเข้ามาเป็นกำลังใจเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวคำเด้อเนาะก็เป็น
โดย โดย
เลย
คู่แฝดของบ่าวจิตเพิ่นนั่นแหละพ่อพี่น้อง
<laughs>
เลยเลยเลย
ก็เนาะก็บางคำเนาะอ่าก็ยังเว้าบ่ถูกอกบ่ถูกใจเนาะเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยอาจั่งใดบัดนี้เจ้าสบายดีเด้อ
สบายดีเนาะพ่อพี่น้องสบายดี
สำหรับคลิปนี้เนาะบ่าวคำก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสำหรับคลิปนี้บ่าวคำขอกล่าวคำว่าสบายดี